พื้นที่ป่าตะวันตกคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และยังเป็นผืนป่ามรดกโลก เป็นผืนป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย ท่ามกลางผืนป่าที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้มีกลุ่มชาวพื้นเมืองอาศัยอยู่ โดยการพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ มีวิถีชีวิตเรียบง่าย กินและใช้จากป่า พร้อมดูแลป่าไปด้วยค่ะ ชาวพื้นเมืองกลุ่มนี้อาศัยในป่ามานานหลายชั่วอายุคน แต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้ถนนเข้าถึงหมู่บ้าน ความสะดวกสบายจากภายนอกเข้าถึงกลางป่า จากที่เคยหาอยู่หากินกับป่า ล่าสุดมีชาวบ้านบางกลุ่มหันไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวค่ะ ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านกลุ่มใหญ่ลุกขึ้นมาพยายามอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมดั้งเดิม พร้อมสร้างรายได้แบบไม่เอาเปรียบธรรมชาติ ด้วยการใช้ผ้าทอที่สื่อถึงความเรียบง่าย หยิบหาสีสันจากธรรมชาติใกล้ตัว มาย้อมเป็นสีธรรมชาติหลากหลาย ถักทอเป็นเครื่องนุ่งห่ม สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตที่แท้จริงกลางป่าใหญ่ ชวนติดตามเรื่องราวของผ้าทอมือภายใต้ชื่อ ผ้าทอจอมป่า กับการอนุรักษ์วิถีชุมชนกลางผืนป่าตะวันตก ที่อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก วันนี้ค่ะ
โลโก้อันนี้มาเนาะถ้าหาเนี่ยเพียงอ่ะมาทำข้อมูลยอดในกีกี่ดอก คงไม่ต้องถึงขั้นทำข้อมูลนะแต่ว่า
ตะกี้อ่ะ
เออไม่ไม่เลยปัญญาเลยโอ้เลยคุณดูว่าเนี่ย
พัชราพรตะกู่ เธอเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิสืบนาคเสถียร เธอคือชาวพื้นเมืองที่ทำงานกับชุมชนกลางผืนป่าตะวันตกค่ะ เธอบอกว่าท่ามกลางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ในผืนป่าตะวันตก มีชุมชนเก่าแก่อาศัยตั้งรกรากอยู่หลายกลุ่มบ้าน พวกเขาใช้ชีวิตอยู่มานานกว่า สองร้อย ปีแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับผืนป่าตะวันตกนะคะ ยังมีชุมชน กะเหรี่ยงที่ยังอาศัยอยู่ในป่าตะวันตกนะคะ ซึ่งประกอบด้วยกะเหรี่ยงปากกยอ แล้วก็กะเหรี่ยงโผล่ค่ะ จะมีความแตกต่างในเรื่องของวัฒนธรรม ค่ะ แล้วก็ชุดการชุดการแต่งกายก็ต่างกันค่ะ หมายถึงว่าในเรื่องของลวดลาย
เมื่อพัชราภรณ์คือชาวพื้นเมืองอยู่แล้ว เธอจึงเข้าใจวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงมากกว่าคนนอก เธอหยิบเรื่องผ้าทอมือขึ้นมาสร้างรายได้ลดการพึ่งพิงป่า และยังเป็นการสะท้อนวิถีชีวิต ให้หน่วยงานราชการและคนเมืองเข้าใจชาวกะเหรี่ยงในป่าตะวันตกมากขึ้น
ก็เริ่มทำงานผ้าทอปีห้าสอง ปีห้าสองนี่ก็คือเหมือนกับว่าพี่ที่เป็นภาคสนามอะค่ะเขาก็มองว่าชุมชนเขาเขาเหมือนกับว่าทอผ้า เกือบทุกหมู่บ้านอยู่แล้วพี่น้องของคนกะเหรี่ยงอะค่ะมีการทอทอผ้าปานฝ้ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทีนี้ ก็เลยเริ่มเริ่มมาจับเรื่องผ้าทอเออก็กำลังคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวชุมชนที่เขา มีวิถีชีวิตของเขาอยู่อย่างนั้นแล้วเราจะดึงศักยภาพเหมือนถึงว่าให้ให้เขามีรายได้จากการทอผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนก็เริ่มไปพูดคุยกับชาวบ้านว่า ไปศึกษาดูงานด้วยกันไหมเหมือนถึงว่า พอไปศึกษาดูงานนะเผื่อเรากลับมาจัดตั้งกลุ่มผ้าทอขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่แบบเราจะสร้างอาชีพแล้วก็เหมือนสร้างรายได้ให้กับตัวชุมชนเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้ก็พอชวนชาวบ้านไปดูงานกลับมาก็เลยจะตั้งกลุ่มขึ้นมาค่ะแล้วทีนี้พอเราตั้งกลุ่มเสร็จ ก็เมื่อก่อนมีแค่สองสามหมู่บ้านแล้วแล้วคือ สิบสอง สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมีการขยายถึงประมาณสิบหกหมู่บ้านก็คือรอบป่าตะวันตก
จากพัดทอจรป่าใช่ไหมพี่เออผมรู้สึกว่าดีนะที่เขาหารายได้ให้ชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านเขามีรายได้เพิ่มขึ้นที่ผมชอบคือคือชาวบ้านเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องไปถามป่าหรือไม่ต้องแบบ ทำอะไรป่าเยอะขึ้นอ่ะถ้าชาวบ้านที่นี่เขามีรายได้เพิ่มขึ้นพี่เขาก็จะไม่ถามป่าหรอก บางทีอย่างที่ มีปัญหากับหน่วยงานหลายๆที่ที่มาให้ความรู้กับชาวบ้านปุ๊บ แล้วไม่ติดตามผม แล้วคือให้ปลูกนู่นปลูกนี่แต่ไม่หาตลาดให้เขาเขาก็จะไม่ทำเขาก็กลับไปที่เดิมใหม่คือข้าวโพด คือพอทำข้าวโพดอ่ะ มันทำให้ป่าเราอ่ะ ล้นไปหมดเลยตอนเนี้ย คือหน้าแล้งนี่แทบจะไม่น่ามองเลยตอนนี้เนี่ย
ผ้าทอจอมป่าคือหนึ่งในโครงการของมูลนิธิสืบนาคเสถียรส่งเสริมให้ชาวบ้านทอผ้าใช้วัสดุทั้งหมดจากผืนป่าตะวันตก เส้นด้ายผ้าที่ได้จากการปลูกและปั่นเอง สีของผ้าทอก็ได้จากการเก็บรากไม้ผลไม้ป่า ใบไม้ ใบหญ้า และพืชสมุนไพรที่ให้สีที่แตกต่างกัน นำมาทอเป็นเสื้อผ้านุ่งห่มกันเองตามวิถีชีวิตของคนอยู่กลางไพร
ด้วยวิถีชีวิตของคนปากยอค่ะเขาเขาต้องพึ่งพิงป่าอยู่แล้วก็คือเหมือนกับว่าอาศัยพึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกันก็คือเราก็จะใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติก็คือรอบบ้านเราเนี่ยแหละค่ะถ้ารอบบ้านเราก็จะมีพวกต้นขนุนมะม่วงอะไรเงี้ยค่ะเราสามารถมาย้อมได้ ขมิ้นขมิ้นชัน ก็มาย้อมได้ แล้วก็ก็จะมีต้นไม้บางชนิดที่จะอยู่ในในป่าหมู่บ้านเรา ที่ที่แบบว่าจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านหน่อย
แต่มันเตะแบบภาษาเย่ ว่ามันเตะภาษาเนี่ยอันนี้สีดาเดือ อากโดเวระ แน่เน่เก็บตาเพื่อไม่อยากเตะภาษาเย่เนี่ย
พัชราพรนำทีมชาวบ้านลงพื้นที่ป่าใกล้บ้านเพื่อไปหาวัตถุดิบมาใช้ย้อมสีเส้นด้ายค่ะ
เอ่อก็กูใส่ชนะเหรอ ใส่ชนะเหรอ
เตี้ยเปลือ
ฮะ ใส่ยือเปือ ใส่เยอเปือโอ้ไม่เคยได้ยินชื่อค่ะที่บ้านไม่มี
มัน คือต้นอะไรนะคะ
ไส้เยอเปือนี่นะเยอเปือ อ๋ออันนี้นี่คือต้นอันนี้นี่คือเอ่อส่วนมากลานนี่เขาจะเอาไปย้อมแห่ค่ะแห่ที่เขาหว่านแห่ค่ะ ก็แม่บอกว่าถ้าย้อมแล้วถึงจะเป็นสีนี้เขาบอกว่าย้อมออกมาแล้วจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะออกเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ แล้วมีสีอื่นอีกไหมคะนอกจากสีน้ำตาลอย่างเดียวคะ
ก็ไม้แต่ละชนิดก็ให้สีไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันต้องดูว่าเป็นต้นอะไรมั่งแล้วก็จะอยากได้สีอะไรมั่ง
อ๋อ อ๋อค่ะ
ที่แบบประดู่ก็จะออกสีชมพูน้อยๆ
ประดู่ต้นใหญ่คือเป้าหมาย พวกเขาจะตัดเอาเฉพาะเปลือกไม้ เมื่อได้จำนวนที่ต้องการแล้วก็จะนำโคลนพอกแผลของลำต้นเอาไว้ เพื่อให้เนื้อไม้ประสานกันเร็วขึ้น เป็นการใช้ประโยชน์และรักษาไปในตัวค่ะ
โจคะนี่เราต้องเอาโคลนมามาโปะที่ต้นเพราะเพื่ออะไรคะ
ให้ เปลือกไม้อ่ะมัน เอ่อยังไงอ่ะพี่เกิดขึ้นไวขึ้นอ่ะดีกว่าไม่อย่างนั้นก็ มันจะตาย ไวขึ้น แล้วมือเราก็เลอะไปหมด
ไปเอาโคลนค่ะ โคลนที่มันมี ควายมาแช่น้ำอ่ะ <laughs> เราบอกโคลนของขี้วัวขี้ควาย
ก็คือเอาไปทำอะไรคะ
ผสม ไปย้อมผ้าค่ะ คือเราใช้เปลือกไม้เสร็จเราขยำกับโคลนมันจะให้สีเทาออกดำๆค่ะ ฮะ
สีมันก็จะติดดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันก็จะได้สีออกเทาๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายิ่งขยี้นาน มันต้องดูที่ดิน ถ้าดินยิ่งดำ มันยิ่งให้สีดำ
ดินจากปลักโคนก็ถูกเก็บใส่กระบอกไม้ไผ่ เอาไปใช้ในการย้อมสีเช่นกันค่ะ
ไม่ได้ปลูกต้นไม้เลย
การเข้าป่าครั้งนี้ไม่เพียงแต่หาวัตถุดิบที่ใช้ในการย้อมสี พวกเขายังได้พืชผักอาหารจากป่าอีกหลายชนิดติดไม้ติดมือกลับมาด้วยค่ะ
ตา
นะคะ
ผัดหนาค่ะ
ผักหนามเราเราเอาผักนี้ไปใช้ทำอะไรคะ
ไปใช้ทำกับข้าวค่ะ ต้มแล้วก็กินกับน้ำพริกค่ะ เป็นผักที่ กินกับข้าวอร่อยมากค่ะ <chuckles>
ระยะเวลาประมาณ สิบ ปีที่โครงการผ้าทอจอมป่าเดินหน้า ชุมชนกลางผืนป่าตะวันตก ก็กลายเป็นแหล่งรวมตัวของดีไซเนอร์ มีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านปลูกฝ้าย ปั่นด้าย ย้อมด้าย ทอผ้า ไปจนถึงนักออกแบบลายผ้าที่สืบสานส่งต่อกันมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
แต่ก่อนนี้ปัญหาเยอะค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่ามันเริ่มแบบ มีคนมองเห็น สิ่งที่เราทำมันมีค่าจริงๆแล้ว เพราะว่าบางคนเริ่มมองเห็นแล้วใช่ไหม ใช่แต่ก่อนนี่ เยอะมากปัญหานี้แบบบอกว่าทาทำไมสารเคมีก็ไม่ใช้อะไรก็ไม่ใช้ เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วนะ บอกว่าทำทำไมแบบนั้นอ่ะมันไม่ทันสมัยแล้ว บอกว่า เฮ้ยคนที่ทำแบบนี้คือคนแบบยากจนมาก ก็ยอมรับนะคะว่ายากจนน่ะยอมรับค่ะว่าทางสิ่งเนี้ยก็จะทำแบบพอมีพอกินอะไรประมาณเนี้ย ก็จะทำตามเศรษฐกิจพอเพียงอะไรประมาณเนี้ยสิ่งที่เราทำนะคะ
ก็คือคนกะเหรี่ยงเองเขาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับวิถีชีวิต หมายถึงว่าทั้งสัตว์ป่าทั้งธรรมชาติสิ่งรอบตัวเขาใช่ไหมคะ อย่างลายผ้าบางอย่างเขาก็หยิบยกมาจากธรรมชาติ ก็คือลายดอกไม้ แล้วก็ผีเสื้อแมลงปอเนี่ยค่ะมามาใส่ในลายผ้าที่เราสวมใส่ แล้วก็บางอย่างก็อย่างสัตว์ป่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรอยตีนสัตว์มามาใส่ในลวดลายผ้า
การตลาดก็แสนจะเรียบง่าย พวกเขาใช้วิธีให้เพื่อนๆ ชาวปกาเกอะญอ มาสวมใส่เสื้อผ้าที่ถักทอกันเอง แล้วถ่ายภาพลงสื่อออนไลน์ เล่าเรื่องประกอบภาพกันแบบนี้มานานแล้วค่ะ
เวลาเราเห็นคนกะเหรี่ยงเขาเดินทางเดินทางหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันนะคะเราจะเห็นเขาสวมใส่ สะพายสะพายย่ามกันทุกคนอยู่แล้ว ก็เหมือนคนไทยเวลาไปไหนก็ต้องมีเป้หรือมีกระเป๋า ติดตัวไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างย่ามที่เราทำขายทุกวันนี้เราก็เอาไปขายให้กับคนเมือง ซึ่งก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ที่ว่าลดโลกร้อนก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้ถุงผ้า แต่ว่าด้วยความถนัดของของแต่ละคนบางคนถนัดใช้ถุงผ้าแต่เราอ่ะใช้ย่าม แล้วย่ามบางคนคนเมืองก็ชอบเงี้ยค่ะ ถุงย่ามก็แทนเหมือนกับว่า ถ้าเกิดคนช่วยซื้อก็แล้วก็ได้ใช้เงี้ยค่ะ มันก็เป็นการลดโลกร้อนแล้วก็ใช้ถุงย่าม
วันนี้ผลิตภัณฑ์จากป่าออกสู่เมืองผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ที่มูลนิธิสืบนาคเสถียรเดินหน้า เพื่อเพิ่มรายได้ให้คนทอผ้าเป็นทุนในการใช้ชีวิต พร้อมกับอนุรักษ์ผืนป่าใหญ่ไปในตัว
สำหรับคนเมืองนะคะที่เขาซื้อผ้าทอเราก็เท่ากับว่าเขาก็มีส่วนร่วมในการร่วมรักษาผืนป่า อะไรของชาวบ้านด้วยค่ะก็คือเหมือนกับว่าของทุกคนนั่นแหละค่ะ เหมือนกับว่าเพราะว่าส่วนหนึ่งรายได้รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือไปเข้ากองทุนเพื่อกิจกรรมรักษาป่าอยู่แล้ว
เบื้องหลังผ้าทอเป็นวิถีชีวิตที่งดงามไม่ต่างจากงานศิลปะชิ้นหนึ่ง เพราะเสน่ห์ของผ้าทอทุกชิ้นถักทอด้วยมือของชาวพื้นเมือง วัตถุดิบจากป่านำมาสื่อตรงผ่านลวดลายผ้า เข้าถึงคนที่สวมใส่ ให้ย้อนกลับไปบนพื้นฐานของความเรียบง่าย
เริ่มต้นด้วยมือที่สึกเข้าไปในพื้นที่ใช่ไหมคะเขาก็เห็น เห็นไอ้ผ้าทอกะเหรี่ยงค่ะก็สนใจอะไรประมาณนี้ค่ะก็ ก็เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนมันจะหายไปอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้แบบสืบทอดต่อไปอะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นลายปากกันยอที่เห็นใช่ไหมคะอันนั้นคือลายดั้งเดิมอะถ้าไปไอ้โซนหนึ่งโซนบ้านเราก็เป็นโผล่ก็จะใส่ไปอีกลายหนึ่งก็บ้านพี่น่าจะเป็นได้เหลืองจะเป็นได้เหลืองก็อีกวิธีหนึ่งก็คล้ายแบบพีอีพีหนึ่งอย่างเงี้ยคือแม้กระทั่งแบบ ทั้งผู้ก็ไม่เหมือนกันลายแม้กระทั่งเป็น กะเหรี่ยงใช่ไหมคะแล้วก็ทั้งผู้ทั้งลายผ้าแม้กระทั่งผู้ชายผ้าสลงก็ไม่เหมือนกันผู้หญิงก็เสื้อผ้าผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็ไม่เหมือนกันค่ะจะแตกต่างกันอย่างนี้ค่ะ
ยังคงต้องติดตามเฝ้าดูการขับเคลื่อนของมูลนิธิสืบนาคเสถียรและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมกับความพยายามของชาวบ้านในการอนุรักษ์วิถีชีวิต อนุรักษ์วัฒนธรรม ผ่านผ้าทอมือ ว่าจะต้านทานพืชเชิงเดี่ยว ไม่ให้รุกคืบผืนป่าใหญ่ได้หรือไม่
ปากยอกาปอเลกี ที่ปลาเลโอดปลามเกแกเนปตาตมูดอเว โปโจโป พุทธมาเจโลตาแกเนปตาตมูโกกา ปากยอ ทุกคนอยู่ต้นทะเล น้ำป่าที่อยู่กับเราสุขแสนสวยงามชีวิตของเรา เราทุกคนพี่น้องชนเผ่า ร่วมมือช่วยกันรักษามันจะได้เป็นชีวิตให้เรา